ないかの。
โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Monhun part 3นะครับวันนี้เราจะไปตีนิกา Paolumu กัน โอเค quest ที่เราต้องรับนะครับใน quest ในเรื่องก็จะมี Paolumu กับโปเกโปเกะปะ คอโลโปเกโปเกะผมจะเอาตัวไหนกันดี Paolumu ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเอาแฟตบัคไปด้วย10ตัวโอเค เอาไปครับ เรียกว่าอะไร Flat Pot ปะใช่ เพราะ Paolumu มันชอบบินนะเราก็ต้อง หยุดไม่ให้มันบิน ไปเลย คลิปนี้นะผมก็ไม่ค่อยอยากใส่ตัวละครเท่าไหร่ VTuber นะ ใส่แล้วมันแหลกมากเลยเครื่องคอมผมมันรับไม่ค่อยไหวนะ เล่นธรรมดาก็จะระเบิดอยู่แล้ว เราก็ต้องเล่นแบบนี้ไปเหมือนปกตินะ โอเค
これより不眠流調査を開始します。
โอ้ยแหลกแหลก
実地調査は5機団推薦組。記録は私が。調査班のみんなが先に痕跡を集めてくれたそうよ。シルベムシを追いましょう。
ยุช เอาแล้วคู่หูเราไปไหนวะคนนี้มาแทน นิก้า Paolumu อยู่ไหนวะ เก็บรอยเท้าเก็บรอยเท้า แล้วก็ไปเรียกพวกแมวมาช่วยกันดีกว่า เอาอะไรคุยกัน ไป เราก็จะมีโพลิโก้ทั้ง2ตัวในการช่วยเรา โอเค cutscene ควันอะไรวะน่ะ พิษอีกแล้วเหรอเกลียดพิษที่สุดเลย Paolumu ตัวอ้วนกลม สลบ เฮิม หายไปแล้วเหรอ
気がついたわね。不眠竜を探しましょう。
น่าจะต้องใช้ Energy Drink ว่ะทุกคนดูท่าทาง การหลับ นี่ไง นี่กา Paolumu สั่ง โอ้ยิงไม่โดน โอ้ วิ่งไกลอีกท่านผู้ชม เฮ้ยไม่ซิด บินไปไหนวะ ทางนี้ โอเค ใกล้ๆรังเดียบอส โอ้โห อยู่สองตัวเลย สไลด์ไปเปิดเลยนะ หนึ่ง สอง สวัสดีจ้า โอ้โห ตะโกน ตะโกน เป่าลมแล้ว แฟตพอร์ตอยู่ไหน แฟตพอร์ต แสบตาไป เหนื่อยแล้วเหรอ ทำไมเหนื่อยง่ายจังเลย อ้าวขี่ ใช่ครับ หลบแป๊บ อย่ากลัวนะ โอ้โห มีตัวมากวน เอาโห ไม่อยากขึ้นเว้ย ลง บาลอดพัดโบก ลงมา โอ้ย สู้หลายตัวแล้วมันวุ่นวายนะ เอาขี่อีกแล้ว ขี่เราบ่อย สงสัยเราสไลด์บ่อยเกิน ไม่หลุดหรอกนะ ข้าจับแน่นะ หนึ่ง สอง สาม ใครทัดตีคอร์ดมาเนี่ย เอาไม่ได้จะขึ้นตัวนี้ ฮัลโหล บินไหมบินไหม จะได้แฟลตพอร์ต โอเคไม่บิน เสียดาย ตามไป ตามไป อ้าว วันหลอดอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ก็หาเรื่องเขาไปทั่วเลยเว้ย เอาแล้วตะบองเพชรฉายแสง ถอยก่อน ได้เหม็นมันแรงมากเลยนะ ถ้าโดนเต็มๆตายชัวร์ๆเลย ไอ้ตะบองเพชรนั่นน่ะ โอ้ อย่าหลับนะ อย่าหลับนะ Energy ดิ่งแบบดบยา ระวังนะทุกคน ควันนี้มันทำให้หลับได้นะ ถ้าคุณโดนมันเข้าไปเต็มๆ คุณจะหลับเหมือนบ้านเราตัวนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปโดนควันมันนะครับ ท่านผู้ชม โอเค เราใช้ผ้าคลุมเลยแล้วกัน Evasion เหรอ อ่านถูกไหมเนี่ย Evasion Mental เอาแฟลตพอร์ตไป ขอบิ๊กแบงหน่อยจ้า อุ้ยไม่โดน เอ๊ะหรือโดนวะ เฮ้ยสวย โปลิโคที่เราพาไปด้วยมันวางช็อคแท็บเป็นด้วยท่านผู้ชม ทำจุดอ่อนเรียบร้อย เราจะตีห่างในเข้าแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย โอ้โห พอก่อนพอก่อน พระคุมหมดอย่างเร็วเลย ใส่เทมเพโรดีกว่า ผ้าคลุมทองของเราผ้าคลุม หลบได้ทุกอย่าง ทำไรวะน่ะ อย่าปล่อยหลับใส่พี่น้อง ห้าม หลับแบบ เอาแมวมาสองตัวช่วยเยอะเลย หนีอีกแล้วเหรอ หนีไปไหนอีกอะ น่าจะไปที่บึงนะดูอะ เออใช่ไปที่บึง เราจะต้องไป ทางนี้ทะลุบึงได้ปะวะ อ้าวไม่ได้ไปที่ดึงเหรอ บึงน้ำ พาคมเราเสียฟรีอีกแล้วเนี่ย นิก้าปาลูมู โอ้ย ไปใช้แฟตของเพื่อนดีกว่า โอ้โหมันไม่โดนแฟต มันใช้ท่าพอดี โอ้ยแก๊สหลับ ไม่เอานะไม่หลับนะ โอ้โหหลับ ไม่หลับนะโชว์หน่อยขอบคุณครับ ขอบคุณที่ปลุกครับ ขาแปดเพิ่มแบบ ใช่นี่ โอเค โอ้ยหันหน้ามาทางนี้ดิ โอเคสวย น็อกเอาไป double knock out เอาเลย Big Bang full combo ลบ เฮ้ยลบได้ด้วยลบได้ไงวะ ขอโทษนะน้อง Paolumu แต่จำเป็นต้องทำนะ แล้วก็ท่าใหม่ของ Iceborne นะฮะถ้าคุณชาร์จไว้แล้ว คุณกดยิง Slinger ออกไปนะฮะมันจะเป็นการพุ่งกระโดดขึ้นมาบนตัวมอน แล้วก็สามารถทำจุดอ่อนได้เลย ท่านี้มันเท่มากเลย โปร เชด Mega Potion โดบยาแบบ โอ้โหหลบไม่พ้นอีก เอาแล้วปล่อยหลับอีกแล้ว โอ้ไม่โดนอีก ให้นี่อีก เอา Temporal Mental ออกก่อน โอเค Evasion Mental ผ้าคลุม Evasion เราจะรีเซ็ตแล้ว เฮ้ยใจเย็น ชิง โอเคเราเสร็จพอดี ไม่ใช่อันนี้ก็ผิดจะคาแฟตพอต อุ้ยโดนหัวเต็มเต็ม มึนไปดิครับน้องๆ ปั่นปั่น Paolumu พัดโบเคน คอมโบหน้าโง่ของเรา ผัดโบ เนี่ยผมว่าท่าใหม่มันโกงมากเลยอะไอ้ท่ากิ้งขึ้นไปบนตัวมันอะ มันล็อกเป้าอุ๊ย ลืมดูเลือดตัวเอง ตายหานี่หว่า เฮ้ยเก็บชิ้นส่วนดีกว่า เผื่อจะได้ใช้อะไร โอ้ตัวมันดำมากเลยเนี่ยมองยากเหมือนกัน ปัน ทำจุดอ่อนค้นง่ายเลยค้อน ขี่รอบ3แล้ว ต้องตายแล้วล่ะจังหวะนี้ แมวอีกตัวที่เราเอามามันไปไหนแล้ววะตายแล้วเหรอ หนึ่งสอง ไม่ล่วงอ่ะ ไหนนี้ เออล่วงแล้ว เอาไปบิ๊กแบงหนึ่งที โอ้หนีอีกแล้ว เขายอมตายได้แล้วครับ อุ้ยเกาะไม่โดน มองมา มองมา เออ เอาไปหนึ่งที โอ้ กาจาลก้าช่วยด้วย ไปเลยถ้าควงสวิงเบเบด ทำจุดอ่อน โอ้โหเซเซ โอ้ นิ่มไปทั้งตัวแล้วมั้งเนี่ย โอ้ สวยครับ อัดหัวเข้าไปอัดหัว เอาเข้าไปที่หัว โอ้โอ หนีใช่ไหมหนีเหรอ แต่หนีดิ เถย เออดีเหมือนกันจะได้เหลาดาบพอดี หักหมดแล้วเนี่ย ทื่อหมดแล้ว มอนมาสเตอร์แรงนี่เลือดเยอะทุกตัวเลยอะ ขึ้นแล้วโดนหางตลอดเลย โอ้ยไม่โดน Where are you going? ใกล้ตายแล้วสินะ จับได้แล้วเหรอ เอาแฟดไปกินครับ ขอจับหน่อยนะ ไปกลับบ้านเก่า เราไปยาวๆนะ
アステラに帰還します。
ฝันดีจ้า
次の調査も頑張りましょう。
เอ๊ะหรือเอ็งจะเอาอีกคนนะครับ เฮ้ย อย่าหนีดิ ถอย ไนชาร์ด Paolumu โอเค ตีไป21นาทีไหมก็ อย่างนาน เอาเป็นว่าเราเอาวันละ quest แล้วกันช่วงนี้ก็งานเยอะเหมือนกันนะ เราไปทำงานก่อนละ ดีจ้า บาย